กุ้งอบวุ้นเส้นพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะพี่ๆจ๋า ส่วนตัวหญิงชอบ ทานแบบแห้งๆนะคะ เห็ดหอม ใส่หมูสามชั้นสไลด์ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ที่เด็ดคือหญิงมีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เห็ดหอม สามชั้นสไลด์จ้ะ มาพี่ๆ เรามากินกุ้งกัน ตัวแรก สามชั้นสไลด์จิ้มซีฟู้ด เห็ดหอม ดี กุ้ง เวลากินกุ้งอบวุ้นเส้นในโต๊ะจีนอะ เราจะขัดใจนิดนึง เห็ดหอมมันน้อยพี่ๆ อันนี้หญิงใส่เห็ดหอมแบบจุกๆเลย หมูสามชั้นสไลด์ ทำไม่ยากด้วย ขอตัวไปทานต่อก่อนนะคะพี่ๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย